อารียา เมตายา สู่การเป็นอารียา เมตายา เล่ม 1 บทที่ 27 และ 28 ปัจจัยและทัศนคติ ฮ่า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  นี่ไงที่ฉันชอบที่นี่ ที่นี่ไม่มีโจร ไม่มีคนคิดไม่ดี ไม่มีใครขาดแคลนอะไร ไม่มีใครต้องการจะเอาอะไรจากใครหากเจ้าของไม่ยินยอม ในทางกลับกัน ทุกคนที่นี่ยินดีที่จะให้ เพราะพวกเขามีมันมากอย่างเหลือเฟือ อ๋อ แล้วถ้ามีคนคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาวของคุณ คุณจะทำอย่างไรครับ ผมถาม ความคิดแบบที่โลกเก่าของเราคือการคิดบนพื้นฐานของความกลัว เพราะมีความกลัวจึงทำให้เกิดระบบการป้องกัน พอเรายิ่งป้องกันมันยิ่งเกิดความต้องการ มันเป็นกลไกที่โลกของเราเป็นอยู่ แต่สำคัญที่นี่ทุกคนไม่ได้มีความคิดที่อยู่บนพื้นฐานของความกลัว ถ้าพวกเขาไม่ได้กลัวว่าเขาจะขาดแคลน เขาก็จะไม่คิดอยากได้อะไรจากใคร ส่วนในกรณีที่เธอถามฉันว่า ถ้าเกิดมีคนคิดไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาวฉัน ตรงนี้มันมีอยู่สองเรื่องที่ทำให้เกิดและเป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตของคนที่นี่คือ 1. ความเป็นไปที่สังคมนี้มีปัจจัยแบบนี้ กับ 2. ความเป็นไปแบบสังคมที่นี่ทัศนคติแบบนี้ โยชิดะเริ่มพูดอะไรที่ผมฟังไม่รู้เรื่อง อะไรนะครับ ฟังยากจัง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ฉันกำลังจะอธิบายให้เธอฟัง เขาพูด ข้อแรกคือความเป็นไปแบบที่สังคมมีปัจจัยแบบนี้ หมายความว่าเพราะสังคมนี้มีปัจจัยที่พอเพียง เพราะทุกคนไม่มีความรู้สึกขาดแคลน แถมทุกคนยังไม่มีความรู้สึกหวงแหนนะครับผม เขาจึงพร้อมที่จะทำทุกสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แม้กระทั่งเรื่องเซ็กด้วย อ๋อ ผมทำท่าจะถาม เดี๋ยวก่อนนะ เธออย่าเพิ่งถามอะไร ฉันรู้ว่าเธอกำลังมีความคิดขัดแย้งเกิดขึ้น โยชิดะขัดจังหวะการพูดของผม เรื่องเซ็กนี่เป็นเรื่องที่ซับซ้อน ฉันเข้าใจเธอดี เพราะฉันก็เคยอยู่บนโลกเดียวกับเธอมาก่อน ด้วยที่โลกของเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องปกปิด เป็นเรื่องที่น่าอาย เป็นเรื่องบัดสี เป็นต้น เรื่องเหล่านี้เลยถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดของแต่ละคน ทั้งที่ทุกคนก็มีมัน และปรารถนามันอยู่ ซึ่งตรงนี้เองที่เป็นความแตกต่างเกี่ยวกับทัศนคติของคนที่นี่ เด็กๆที่นี่จะได้รับการศึกษาเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาตามที่มันเป็นจริง เช่น ความปรารถนาที่จะมีเพศสัมพันธ์ นั่นคือกลไกที่กระตุ้นให้ทุกคนมีการสร้างสรรค์ เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตให้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นความงดงามในเรือนร่างของหญิงสาวและชายหนุ่มคือเครื่องมือสร้างแรงจูงใจสำหรับกิจกรรมเหล่านี้ เด็กๆไม่ได้ถูกสอนให้อายกับเรือนร่างของเขา ในทางกลับกัน เขากลับภาคภูมิใจในความงามของเขาเหมือนคนในสังคมของเราที่ภูมิใจกับการใส่เสื้อผ้ารองเท้าหรือกระเป๋าแพงๆอะไรทำนองนั้น อ๋อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมคนที่นี่ถึงได้แก้ผ้าเล่นน้ำต่อหน้าคนแปลกหน้าได้แบบไม่อายเลยครับ ผมเสริมขึ้นทันทีที่ นึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมา วันนี้ ฉันรู้สึกว่า อย่างนั้นเหมือนกันตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ตอนนี้หายสงสัยหรือยัง ครับ ผมตอบ นอกจากคนที่นี่เขาจะไม่อายในเรื่องเรือนร่างของพวกเขาแล้ว เขายังมีทัศนคติว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้แก่เขา ในโลกเก่าของเรามีความคิดที่ถูกปลูกฝังลงไปในเด็กๆ รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยว่า ความต้องการในเรื่องเพศจะมีเฉพาะในผู้ชาย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน มันเลยกลายเป็นเหตุให้พวกเรามองว่า เมื่อมีกิจกรรมทางเพศ ฝ่ายชายเท่านั้นที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่สำหรับที่นี่ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงต่างความปรารถนาเท่าเทียมกัน ดังนั้นจึงไม่ได้เกิดความคิดเรื่องการ ละเมิดเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้มันจึงเกิดเป็นสังคม ที่มีส่วนผสมระหว่างปัจจัยที่เอื้ออำนวยและทัศนคติที่พอดี ทุกคนที่นี่ไม่มีทัศนคติเรื่องการเก็บกดความรู้สึกทางเพศ เขาเลยไม่เกิดความรู้สึกพรั่นพรึง เหมือนกับคนในสังคมของเรา คนที่นี่เหมือนจะเกิดความรู้สึกเช่นนี้กับใคร ก็จะเกิดเฉพาะกับคนที่มีใจ ให้กันเท่านั้น พูดง่ายๆ คือคนทั้งสองคนจะต้องมีแรงปรารถนาซึ่งกันและกัน จะไม่มีการขืนใจ กันโดยเด็ดขาด ความรื่นรมย์ในกิจกรรมทางเพศจะไม่เกิดขึ้นถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอม แต่ถ้าทั้งคู่มีความปรารถนาต่อกันแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่า เพราะว่าจักรวาลต้องการให้เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตงอกงามไปทั่วแผ่นดินโลกอยู่แล้ว โอ้ พระเจ้า ผมอุทาน ที่เธออุทานนี้เธอพูดเพราะว่าเธอรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หรือเพียงแค่อุทานแบบติดปาก โยชิดะถาม อ๋อ มีอะไรหรือครับ ผมสงสัย เพราะว่ามีนก็พูดกับผมแบบนี้เหมือนกัน ช่างเถอะ เธอคงแค่อุทานเฉยๆ โยชิดะเหมือนเดาใจได้ เรากลับมาที่เรื่องงานของฉันดีกว่า ครอบครัวของฉันไม่ได้ทำงานแค่เป็นคนดูแลพื้นที่ป่าและเดินทางเท่านั้นนะ โยชิดะพูดทำนองเหมือนอยากจะอวดการทำงานของเขา คุณทำอะไรอีกหรือครับ ผมถาม ฉันผลิตกระดาษ กระดาษที่ศิลปินชั้นนำของเมืองนี้เลือกใช้ล้วนผลิตมาจากที่นี่ มันเป็นกระดาษที่มีสูตรพิเศษ พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปดูขบวนการ เราสามคนพ่อแม่ลูกช่วยกันทำอยู่ในโรงเรือนถัดไปบ้านนี้ไปนิดเดียว น่าสนใจครับ ผมพูด บทที่ 28 นะผม สวรรค์ คุณโยชิดะ ผมยังสงสัยเรื่องรูปธรรมที่เป็นสมาชิกสมาพันธ์กาแล็กติกอยู่ครับว่า พวกเขาเหล่านั้นมีใครเป็นใครมาจากไหน ใครเป็นคนเลือก และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นรูปธรรมแห่งสมาพันธ์ครับ ผมถาม เขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ สิ่งที่พิเศษคือเขามีพลังจิตที่สูงกว่าคนทั่วไป โดยปกติคนทั่วไปของที่นี่ก็มีพลังจิตสูงอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับคนโลกเก่าของเรา เช่น เขาสามารถส่งกระแสจิตไปเขาเรียกว่าไปควรหาหรือว่าไปแบบหาความรู้ในจักรวาลนะครับผมประมาณนี้ ในของนอกจักรวาลนะผมได้ มีการล่วงรู้นะผมความคิดของคนอื่นนะครับ สามารถเห็นอดีตของตนเองและของคนอื่น สามารถดลจิตดลใจหรือสื่อสารภาษาจิตทั้งได้กับคนและก็สัตว์และก็พืชได้ด้วยนะครับผมสำหรับพวกเราที่เป็นมนุษย์โลกที่ไม่มีทักษะเหล่านี้ เราสามารถเรียกคนทั่วๆไปของที่นี่ว่าเป็นผู้รูปธรรมชั้นสูงได้ หรือที่พวกเรามักจะเรียกพวกเขาว่าเทพหรือเทวดานั่นแหละ แต่สำคัญคนที่นี่เขามองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เขาเกิดมาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ที่จริงมันก็มีเรื่องที่เกี่ยวพันกันระหว่างโลกกับเรากับโลกใบนี้อยู่อีกอย่างหนึ่งนะ คนที่จะเกิดเป็นมนุษย์โลกคู่ขนานส่วนใหญ่ก็จะต้องจากโลกของเรานั้นแหละ เพียงแต่ทุกคนต้องผ่านการพัฒนาจิตสำนึกในขณะที่ยังมีชีวิตบนโลกเก่าให้ได้เสียก่อน และนี่คือสาเหตุหลักที่ว่า กว่าจะมีใครมาเกิดโลกใบนี้ได้มันช่างยากเย็นเหลือเกิน เพราะคนบนโลกของเรากว่าจะได้ยกระดับจิตให้สูงขึ้นพอนั้นมีน้อยมาก และก็เป็นคำตอบของอีกหนึ่งคำถามของเธอที่ว่าทำไมฉันไม่กลัวใครจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาวของฉัน ฉันตอบได้อย่างเต็มปากเลยว่าไม่กลัว เพราะถ้าจะมีใครสักคนมาเกิดกับลูกสาวของฉัน ฉันจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่า คุณคงไม่ได้หมายความว่าที่นี่คือสวรรค์แบบเดียวที่เราตายไปขึ้นสวรรค์อย่างไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมถาม ไม่ว่าใครจะนิยามคำว่าสวรรค์ไว้แบบไหน เป็นทิพย์วิมานแดนสุขาวดี เป็นที่อยู่ของทวงเทพ เทวดามีปีกหรือนางฟ้าที่งดงามอย่างไรก็ตาม นั้นมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของภาพที่เขาอาจจะมีโอกาสได้สัมผัส อาจจะได้ด้วยความฝัน หรือท่องเที่ยวทางจิต ซึ่งพวกเขาได้นำไปเล่าว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เท่าที่ฉันบอกให้เธอฟัง ความจริงก็ประจักษ์ชัดแก่สายตาเธออยู่แล้ว โอ้ นี่ผมกำลังอยู่ในสวรรค์งั้นหรือ โลกของเทวดาและทวงเทพมีอยู่จริงๆหรือเนี่ย ผมตั้งคำถามกึ่งอุทานด้วยความตกใจและตื่นเต้น ผมทบทวนเรื่องราวตลอด2วันที่ผ่านมา ผมชักจะคล้ายตามสิ่งที่เรียกว่าโยชิดะพูด หรือว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทั้งความสวยงดงามของภูมิประเทศที่ไม่เคยพบเห็นเคยที่ไหนมาก่อน ทั้งรูปร่างหน้าตาและผู้คนหล่อและสวยผิดมนุษย์มนา ทั้งระบบวิถีชีวิตในสังคมที่ดีงาม ถ้าไม่เรียกว่าเป็นสวรรค์ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ใช่แล้ว และที่นี่คือโลกกายภาพจริงๆ ไม่ใช่โลกในมโนคติที่นี่คือที่เริ่มต้นสู่การมีชีวิตนิรันดร์ ซึ่งคนที่นี่จะไม่ตายถ้าเขายังไม่พร้อมจะตาย การตายของคนที่นี่จึงเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิด ที่นี่จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าประตูนภาลัย ที่ที่คุณบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดนั้นคือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นั่นดวงจิตของเราจะเหลือแต่คุณสมบัติของจิตไม่มีสภาพเป็นรูปธรรมเหลือเลย ในบางวัฒนธรรมบนโลกของเรามีการสอนให้เดินทางตรงไปยังที่นั่นเลย แต่เป็นไปไม่ได้หรอก ถึงอย่างไรก็ต้องมาที่นี่ก่อน เพื่อรอคอยดวงจิตกลุ่มเดียวกัน โยชิดะขยายความ มันคือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นั่นคือที่ที่ดวงจิตของพวกเราถือกำเนิดขึ้นมา ทั้งนั้นอยู่นอกอาณาจักรเขตของพื้นที่และเวลา อยู่นอกเขตของสนามพลังเอกพจน์ มันเป็นทั้งที่เริ่มต้นและที่สิ้นสุดของทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ดังที่ฉันเคยบอกว่า ดังที่ฉันที่เคยบอกเธอว่า ที่เราเรียกคนที่นี่ว่ารูปธรรมชั้นสูง เราเรียกจากสถานะที่เราเป็นคนจากโลกเดิมของเรา แต่สำหรับคนที่นี่เขาถือว่าเป็นแค่คนธรรมดา สำหรับรูปธรรมชั้นสูงก็เป็นระดับ สมาชิกสมาพันธ์กาแล็กติก นั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าทั่วๆไป ขึ้นไปอีก ถ้าจะอธิบายง่ายๆคือรูปธรรมชั้นสูงทั่วไปสามารถรับรู้ข้อมูลทางกว้าง ยังมีพลังทางจิตมาก ความรู้ยิ่งกว้าง แต่รูปธรรมนั้นสูงเขายังมีพลังจิตในแนวดิ่งด้วย เช่นสามารถสร้างภาพลวงตาให้คนอื่นเห็นในสิ่งที่เขาต้องการให้เห็นได้ สามารถล่วงรู้อนาคตได้ สามารถยกสิ่งของหนักหลายๆตันได้ด้วยจิต สามารถขยับยานบินได้ พลังจิต ในแนวดิ่งนี้สามารถสื่อสารกับแหล่งความรู้ที่เป็นต้นกำเนิดสูงสุดเพื่อรับคำบัญชาโดยตรงได้ ตอนนี้ภารกิจหลักของรูปธรรมชั้นสูงเหล่านี้คือการไปปรับสมดุลของระบบโลกดังที่ฉันได้บอกเธอไปแล้ว พวกเขาเพิ่งมีการประชุมใหญ่เพื่อวางแผนการเสร็จสิ้นไปก่อนหน้าที่เธอจะมาถึง ได้ไม่นานนี้เอง หัวข้อการประชุมครั้งนี้มีชื่อว่าปฏิบัติการปรับสภาพน้ำหนักมวลของเปลือกโลก เนื้อหาการประชุมเป็นเรื่องการแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเมื่อไร ปฏิบัติของพวกเขาต่อไปนี้จะมุ่งเป้าไปที่การเข้าไปจัดการกับน้ำหนักมวลของแผ่นเปลือกโลกโดยตรง เพื่อทำให้เกิดการหมุนของโลกสมดุลดังเดิม ปฏิบัติการครั้งนี้ถ้ามองในมุมของผู้ที่ได้รับผลกระทบคือโลกมนุษย์ มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากมายมหาศาล ผู้คนจะต้องบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก สัตว์บางชนิดอาจจะต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกเหลืออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะผม แผ่นดินหรือประเทศบางประเทศอาจจะหายไปจากแผนที่ และจะเกิดแผ่นดินใหม่ขึ้นมาแทน ที่จริงแผ่นดินบางแห่งก็ไม่ได้เกิดใหม่หรอก มันเคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมาแล้วในอดีต มันแค่จะพลิกกลับขึ้นมา เราจะได้เห็นมันอีกครั้งในรอบ เกือบหมื่นปี ชื่อของมันคือ แอตแลนติก แอตแลนติกมีอยู่จริงด้วยหรือครับ ผมคิดว่ามันเป็นตำนาน ผมถาม ทุกๆเรื่องในตำนานล้วน แล้วแต่มีเหตุมีมูลมาจากเรื่องจริงทั้งสิ้น เพียงแต่มันอาจจะ เขาเรียกว่าคลาดเคลื่อนหรืออะไรเขาเรียกว่าบิดเบียนมากน้อยแค่ไหนก็เท่านั้นเองนะครับผม ตำนานการล้มละลายของแอตแลนติกก็เป็นเรื่องจริง และสาเหตุของการเกิดภัยพิบัติในครั้งนั้นก็แทบจะไม่ต่างกับที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันเหมือนกับมนุษย์กำลังเผชิญกับเหตุการณ์เดิมๆซ้ำ แล้วซ้ำอีก ผู้คนในสมัยแอตแลนติกก็มีจิตสำนึกที่ตกต่ำเช่นเดียวกัน มีการประหัตประหารกัน มีการทำสงครามแย่งชิงพื้นที่และทรัพยากรกัน มีการสร้างขยะเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองชีวิตกันอย่างเมามัน มีการขนย้ายน้ำหนักมวล จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดคือ คนทั้งโลก คนทั้งหมดในยุคนั้นไม่ได้ผลิตคลื่นความถี่ด้านบวก ป้อนให้แก่แกนโลกได้เหมือนกัน ปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นไป ตัดแผ่นเปลือกโลกออกเป็นแผ่นๆ ตามที่เขาต้องการเพื่อความสะดวกในการจัด แต่งน้ำหนักมวล ถ้าเธอรู้จักสังเกตเวลานี้บนโลกของเธอบางทีจะได้ยินเสียงประหลาดที่หา ที่มาไม่ได้ บางคนบอกว่าคล้ายเสียงแตร แต่เป็นแตร ที่ดู วังเวงวังเวง ที่ไหนที่ได้ยินแตรหรือเสียงที่ว่านี้ ขอให้เธอเตรียมตัวให้เลยว่าที่นั่นกำลังมีปฏิบัติการตัดแผ่น เปลือกโลกอยู่ ลักษณะโดยรวมของ ปฏิบัติการครั้งนี้ คือเขาจะทำให้แผ่นเปลือกโลกที่ถูกตัดแล้วนี้จมอยู่มุดลงไปใต้โลก หรือแบ่งแผ่นอาจ บางแผ่นนะผม บางแผ่นแบบเขาเรียกว่ามันอาจจะแบบดันตัวขึ้นมาเป็นภูเขาสูงๆอะไรแบบนี้ผม บางแผ่นก็อาจจะพลิกกลับไป จากด้านบน เป็นล่าง เพื่อเอาขยะ ทางเทคโนโลยี แบบผลิตฝังกบ ลงไป ซึ่งถ้าเราลองประเมินภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกต่อไปนี้ มันจะเป็นภาพความเสียหาย ครั้งใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของโลกกันเลยทีเดียว โอ้โห คุณแน่ใจหรือครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ผมถาม ข้อมูลนี้ฉันได้รับจากการแถลงและรูปธรรมชั้นสูงอีกที เขาตอบทุกวินาทีโลกของเรานับจากนี้จะต้องมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งณมุมใดมุมหนึ่งเกิดขึ้น และจะไม่มีช่วงเวลาใดที่โลกจะ ว้างเหว่งจากปฏิบัติการครั้งนี้ ถล่มเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นสาเหตุ สามารถแบ่งออกได้หลายประเภทเช่น กลุ่มแผ่นดิน ภูเขาไฟระเบิด กลุ่มการยกตัว แยกตัวและดันตัวของแผ่นดิน กลุ่มพายุทั้งแบบพายุฝนและพายุหมุน กลุ่มคลื่นยักษ์และน้ำท่วม กลุ่มคลื่นความร้อนความเย็นที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งและอุทกภัย กลุ่มเชื้อโรคร้ายๆและอีกมากมาย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากแผนที่ เป็นแผนปฏิบัติการนะผม การที่เรารูปธรรมชั้นสูงที่ทำขึ้นทั้งสิ้น และปริมาณการเกิดขึ้นจากถี่และทวีคูณรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกอย่างจะอยู่ในสภาวะสมดุล ซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกจะต้องบอบช้ำกันอย่างแสนสาหัส อารยธรรมมนุษย์โลกก็จะต้องกลับ มาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ อย่างนี้เราจะเรียกรูปธรรมชั้นสูงเหล่านี้ว่าสูงได้อย่างไรกัน เพราะเท่ากับว่าเขาฆ่าคนตายเป็นจำนวนมาก นี่คือการทำบาปชัดๆ ผมแย้ง เราต้องทำความเข้าใจกันทั้งสองเรื่องสำหรับคำถามนี้ ประการแรกคือการเรียงลำดับความสำคัญ ระบบ ทั้งระบบและเอกพจน์นี้ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด รูปธรรมชั้นสูงทุกคนต่างรู้ดีว่า ปริมาณสิ่งมีชีวิตอยู่บนระบบของเอกพจน์ทั้งระบบนั้นมีจำนวนมากมายมหาศาลเพียงใด กลไกของสนามแม่เหล็กในเอกพจน์อันสลับซับซ้อนนั้นมีค่าขนาดไหน ถ้าหากเขาปล่อยให้ระบบโลกของเราไม่สมดุล หายนะที่จะเกิดกว่านี้ก็จะตามมา ดังนั้นพวกเขาจึงต้องยอมที่จะเก็บกวาด บางสิ่งบางอย่างให้เรียบร้อย ไม่ใช่ว่า เขาไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำ แต่มันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยอมตัดชิ้นเนื้อร้ายส่วนเล็กๆออกไปเพื่อรักษาเนื้อดีส่วนใหญ่เอาไว้ ความเข้าใจประการที่สองคือ ชีวิตในรูปธรรมที่เป็นกายเนื้อจับต้องได้นี้แท้จริงเป็นเพียงแค่ สถานภาพชั่วคราว ของจิตวิญญาณเท่านั้น ชีวิตที่แท้จริงไม่ได้จบ สิ้น ตอนที่เขาตาย การตายจึงเป็นแค่การย้ายสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งเท่านั้น หากมุมมองใดของจักรวาลไม่มีชีวิตได้เลยที่ตายจริงๆ เธอเข้าใจไหม โยชิดะถาม เพื่อเช็คความเข้าใจของผม ครับ ผมว่าเข้าใจครับ ผมตอบ ฟังที่คุณเล่ามาทั้งหมด คุณดูเหมือนว่าความสามารถทางจิตเพื่อเข้าถึงความรู้จากจักรวาลจะเป็นกลไก หลักที่ทำให้มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราพัฒนาจิตเป็นรูปธรรมชั้นสูงได้ใช่ไหมครับ ผมถามต่อ ใช่ แต่ก่อนไม่ใช่ทั้งหมดในขบวนการเป็นรูปธรรมชั้นสูงนั้นต้องได้มาจากขบวนการรู้และขบวนการทำก่อนเธอรู้ไหม การรู้คืออะไรโยชิดะตั้งคำถามแบบไม่ทันตั้งตัว อ๋อ ผมอึดอัด ผมไม่รู้จะตอบอย่างไรทั้งที่เป็นคำถามง่ายๆ การรู้คือการเข้าใจใช่ไหม ผมตอบแบบมั่วๆ เท่าที่พอจะคิดได้ ตอนนั้นผมคิดว่าคงต้องตอบอะไรออกไปบ้าง ถูกต้อง ฉันไม่รู้ว่าเธอเข้าใจในคำตอบของเธอมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ฉันขออธิบายเพิ่มอีกหน่อยว่า การรู้คือการเข้าใจ หรือการเห็นทุกๆสรรพสิ่งอย่างที่มันเป็นจริง ฉันขอย้ำสองคำคือคำว่าทุกสรรพสิ่งกับคำว่าอย่างที่มันเป็นจริงนะ เพราะฉันหมายความเช่นนั้นจริงๆ การที่คนคนหนึ่งจะเห็นและเข้าใจทุกสรรพสิ่งตามที่มันเป็นจริงได้นั้น ลำพังอาศัยแค่ประสาทสัมผัสที่แต่ละคนมีอยู่นั้น ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เพราะมันมีขีดจำกัดทั้งด้านระยะทางและเวลา ดังนั้นการจะเข้าถึงความรู้ที่มีอยู่ทั่วทั้งจักรวาลและเอกภพได้นั้น จึงจำเป็นต้องใช้ทักษะการเข้าถึงด้วยจิต ฉันคิดว่าเธอจำเป็นต้องเรียนรู้ทักษะเหล่านี้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันมีหน้าที่เพียงแค่คำตอบคำถามเฉพาะเรื่องที่เธออยากรู้ในฐานะที่ฉันเคยเป็นคนที่มาจากโลกเดียวกับเธอ มีอะไรสงสัยอีกไหม เราคงมีเวลาคุยกันได้แค่คืนนี้เท่านั้น เพราะพรุ่งนี้หลังจากที่เธอกินข้าวเช้าเสร็จ เธอก็ต้องเดินทางต่อ เขาบอก ครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่ 29 กันนะผมในตอนต่อไป ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ